และอาจจะเป็นโรงเรียนไม่สื่อสารไปยังคุณครู คุณครูก็เกิดความไม่เข้าใจ ก็จะมีหนังสือร้องไปยังสส ที่อยู่ในพื้นที่อยู่เป็นเนืองนิด และก็เข้ามาในกรรมาธิการค่อนข้างมาก อันที่หนึ่งครับ ร้องมาว่า กลัวสพฐ.จะไม่จ้างต่อ ในตำแหน่งต่างๆ ก็ขอสื่อสารว่า ให้ท่านสื่อสารไปยัง โรงเรียนและ เจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นครูหรืออัตราจ้างตำแหน่งต่างๆสพฐ.ไม่ได้มีนโยบายกระทรวงศึกษาธิการไม่ได้มีนโยบาย ในการที่จะเลิกจ้าง บุคคล ใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งยังอยู่ในสัญญาปี 64 ทำงานต่อเนื่องมาจนถึงวันที่ 30 กันยา ก็ขอให้จ้างต่อ ในทุกตำแหน่ง นะครับในทุกตำแหน่ง เว้นแต่บุคคลนั้น ประเมินแล้วไม่ผ่านเกณฑ์ การประเมิน ซึ่งตรงนั้นก็ต้องยอมรับกับตัวเองเพราะตัวเองทำตัวเอง ไม่ให้ผ่าน เราก็จำเป็นต้องเลิกจ้าง แต่เรามีเงื่อนไขว่า พอเราจ้างต่อ หากในปีงบประมาณ 65 ท่านลาออก ท่านเสียชีวิต ไม่ว่าด้วยเหตุอันใดเนี่ย ตำแหน่งว่างเหล่านั้นไม่ให้จ้างต่อ ไม่ให้คัดคนใหม่เข้ามาทำงานต่ออันนี้คือหลักเกณฑ์ ทำไมไม่ให้จ้างต่อ ปีนี้นะครับปีที่แล้วเราก็แบกรับภาระอยู่จำนวนหนึ่งแต่ปีนี้สพฐ.เองถูกตัดงบประมาณทั้งสิ้นเนี่ย 26,000 ล้านบาท ในงบประมาณงบดำเนินงาน จึงเป็นความจำเป็นซึ่งเราไม่สามารถที่จะเอาเงินมาจ่ายเป็นเงินเดือนค่าจ้างได้ เพราะอัตราจ้างที่เราของบประมาณไปที่สำนักงบ ได้มาเพียง 40% ของวงเงินงบประมาณที่ใช้จ้าง จึงส่งผลกระทบ กับการบริหารงบประมาณของเราโดยตรง แต่เราก็เกรงก็เห็นใจในความยากลำบากของพี่น้องพวกเรา ในเรื่องเงินเดือน จึงยอมเจียดจ่ายเงินดำเนินงานมาเป็นค่าจ้าง ซึ่งปีนี้เราก็ต้องเจียดจ่ายมาอย่างน้อยประมาณ 2,900 ล้านบาท อันนี้ก็ขอถือโอกาสนำเรียน ให้ทุกท่านได้ทราบถึงเหตุผลและความจำเป็น ที่เราต้องดำเนินการแต่ เราก็เข้าใจ ในภาวะวิกฤตเช่นนี้ เราต้องดูแลขวัญกำลังใจของบุคลากรเราก่อน แต่ผมขอให้ทุกท่านทำงานเต็มความสามารถเต็มศักยภาพนะครับ ก็ ขอสื่อสารในประเด็นที่หนึ่งในเรื่องของงานบุคลากร ทีนี้ในการจ้าง เราก็ปฏิบัติเรื่องนี้กันมานาน ผมพยายามสื่อสารว่าถ้าท่านใด อยากให้ลูกจ้างของท่าน ได้เงินเดือนค่าจ้างตั้งแต่วันที่1ตุลาเนี่ย ก็ขอให้บันทึก นะครับการขอซื้อขอจ้าง ก่อนวันที่30กันยา ว่าเรามีความจำเป็นต้องจ้างบุคคลนั้นต่อแต่เนื่องจากงบประมาณยังไม่มาก็ขอให้บันทึกขออนุมัติการจ้างไว้ล่วงหน้า แล้วจะทำสัญญาก็ต่อเมื่อมีเงินงวดไปก็ทำสัญญาแต่สัญญานั้นจะมีผลตั้งแต่วันที่1ตุลาเป็นต้นไปเงินเดือนค่าจ้างเขาก็จะได้ตามนั้น แต่หากใคร สิ้น30กันยาก็สิ้นสัญญาไปแล้วก็เฉย ไม่บันทึกก่อนไม่อนุมัติก่อน แล้วพอมีตอนนี้จะมาบันทึก นะครับในปีงบประมาณ65กรณีเช่นนี้จะทำได้ก็ต่อเมื่อได้รับเงินงวดเท่านั้น จึงจะทำสัญญาตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นในแนวปฏิบัติตรงนี้อยากให้ท่านผอ.เขตการเงินของแต่ละ เขต นะครับบุคลากรของแต่ละเขต ต้องสร้างความเข้าใจระหว่างเขตกับผอ.โรงเรียนในประเด็นเหล่านี้ให้ชัด เพราะมันเส้นผมบางภูเขา วิธีปฏิบัตินะครับท่านจะต้องศึกษาถึงแนวทางและวิธีการตรงนี้ให้เคลียร์ให้เข้าใจ วันนี้ผมถือว่าผมสื่อสารทำหน้าที่การเงิน ให้แล้วนะการพัสดุให้แล้ว เพราะฉะนั้นก็ให้ถือปฏิบัติอย่าให้มันเกิดปัญหาในความรู้สึกและวิธีการ ในการทำงานนะครับ